ทำไมภาพไม่ค่อยชัด ได้ไหม ได้ไหม ทำไมไม่ขึ้นอะไรเลย ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรเลย เขาไม่ขึ้นหรือเปล่า อุ๊ย ขึ้นแล้ว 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 โอ๊ย ขึ้นหรือยัง ทำไมคอมเมนต์ยังไม่ขึ้น คอมเมนต์คนดูยังไม่ขึ้นเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆ ค่ะ คอมเมนต์ขึ้นหรือยัง คอมเมนต์ยังไม่ได้ขึ้นเลย ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันหรือเปล่า สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ นะคะ มันจะสะท้อนหน่อยนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชัดเจนนะคะ ชัดหรือเปล่า ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวยไหมน้องฝน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เรานัดหมายกันแล้วนะคะ อย่าย้ายไปอยู่บนดอยแหละ <laughs> แต่มาย้ายอยู่บนดอยเลยเหรอ อากาศดีนะบนดอยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนไม่ตกเลยค่ะ พายุ โอ้ย ที่ฝางพายุเข้าหนักเลยเหรอ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ฝนอยู่เทิดไทยค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนคนเก่ง ครอบครัวที่น่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีฝนเลย อากาศร้อนมาก ตอนเย็นๆ เนี่ยมันจะเย็นๆ หน่อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันอะ โอ้โห อยากจะบอกว่าร้อนมาก ไม่มีฝนเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมันจะมีลมหน่อยนิดนึง วันเนี้ยมีลม ไม่รู้คืนนี้จะมีฝนหรือเปล่าค่ะ ดีจ้ามาแล้ว FC สกลนครติดตาม มาเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเลยครับ ขอบคุณค่ะ นี่ <laughs> วันนี้น้ำฝนค่ะ ไม่ใช่น้ำฟ้า ที่อุบลร้อน ตอนค่ำก็ยังร้อน ตอนค่ำๆเนี่ยบนดอยจะไม่ค่อยร้อน แต่ว่า พอช่วงอะไรนะ ช่วงกลางวันนะคะ โอ้โห ร้อนมากจริงๆ ทักทายค่ำคืนครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดที่หน้าบ้านนะคะ คราวที่แล้วเราไลฟ์สดที่ในห้องเนาะ สวยไหมซาร่าคนงาม ยังไงเอ่ย หนูไม่เข้าใจ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ FC เลยครับ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงทานข้าวกันหรือยัง ตอนเย็นกัน ทานตอนเย็นทานข้าวกันหรือยังคะ โอ้ย ผมมันทำไมมันเป็นแบบนี้ FC ตาราค่ะ ขอบคุณ สวัสดีตอนเย็นจ้า ให้กำลังใจเสมอ ขอบคุณค่ะ สวัสดี บรรยากาศดีมาก ใช่ ตอนเย็นๆก็บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หน้าบ้านน้องฝน แล้วก็ช่วงที่เช้าๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านน้องฝนก็จะมีสองแบบเลยนะคะ วันนี้ไปไหนกันบ้างเอ่ย หลายๆไปไหนหมด หลาๆไปดูทีวีอยู่ในห้องค่ะ ภาพชัดเสียงชัด ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะ อ่านไม่ทันเลย อะไรนะ น้องฝนเรียนเก่ง ไอ้คอมเมนต์น้องฝนพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ก็ขึ้นไปก็อ่านไม่ทัน <laughs> ขอบคุณแต่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี วิวสวยมาก แชร์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ FC อุดรธานีมาให้กำลังใจนะ ขอบคุณค่ะ หนาวเหรอครับ ฝนแบบเป็นคนที่อะไรนะ เป็นคนขี้หนาวอ่ะ พออาบน้ำอะไรเสร็จใช่ไหม เย็นๆมันก็จะมีความหนาวๆนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่เสื้อกันหนาว แต่ที่จริงคืออากาศมันไม่หนาวนะ อากาศร้อนอะ อากาศร้อนมากจริง สวัสดีน้องฝน สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาคอยอยู่เคียงข้างน้องฝนเสมอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีน้องฝนเป็น FC จากพัทลุงครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชื่อน้ำฝนค่ะ สวัสดีน้ำฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะ เย็นนี้ทำอะไรกิน ไหนวันนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ไม่ทำงานเนาะ <laughs> ไปไหนกันมาบ้างเอ่ยทุกคน เป็นคนอะไรนะ เป็นบนดอย เป็นใช่ฝนเป็นคนดอยค่ะ ชื่อไพลินค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ไพลิน สวัสดีน้องฝน เด็กๆไปไหนกันหมด เด็กๆตอนนี้ไปดูทีวีค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลย <laughs> ภาษาอังกฤษอ่านไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ เรื่องที่เลวร้ายในชีวิต คุณน้ำฝนขอให้ผ่านพ้นไป ไปเร็ววันครับ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ไหนมีฝนบ้าง ที่ไหนมีฝนตกบ้างเอ่ย โอ้ย บนดอยไม่มีฝนเลยอะ ฝนไม่ตกเลยอะ อย่าเราเป็นคนดอย <laughs> เป็นคนดอยมันก็เหมือนเนี่ย เหมือนมันคนมันก็เหมือนกันค่ะ สาวดอยนี่หนาวไหม ตอนนี้อากาศมันจะเย็นๆหน่อย ลมพัดกำลังดีค่ะ เป็นอะอีหยัง หนูไม่เข้าใจ อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ ยังไงเอ่ย ยังไงคะ ไม่ลงคลิปแล้วเหรอ ลงอยู่ปกติค่ะ สบายดีค่ะ ตอนนี้น้องฝนพูดภาษาไทยชัดและเก่งมากๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีกันทุกคนนะคะ สบายดีค่ะ ลงคลิปปกติค่ะ ก็ลงจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ ปกติ จะลงตอนเช้าค่ะ ช่วงนี้เพจก็อาจจะลงเป็นคลิปธรรมดาไปนะคะ เนื่องจากว่าคลิปอะไรต่างๆ นี่ที่ อุ๊ย อะไรนะ คนเป็นสมาชิกมาแล้ว 22 เดือน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ร่วมเป็นสมาชิกช่องน้ำฝนนะคะ <laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ ฝนพูดไปถึงไหนแล้วอะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะคนงาม สวัสดีค่ะ Bon daꞈ jaˇ mehˍ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าไปเที่ยวที่ไทยจะได้เห็นน้องไหม เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่นะคะ คลิปไม่ลงไม่มีอะไร ยังไงเอ่ย อันนี้คอมเมนต์ขึ้นซ้ำจังเลยอะ คอมเมนต์ทำไมมันขึ้นซ้ำจัง บรรยากาศค่ำๆ สวยงาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องฝน สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ลงคลิปลงอะไรตามปกติอยู่นะคะ แต่ทางเพจเนี่ย อุ๊ย ตอนนี้โดนปิดกั้นหนักมาก คนแทบจะไม่น่าจะแจ้งเตือนเลยอะ ถ้าคนที่ไม่ได้เข้าไปดูน้องฝนจริงๆ ในเพจอะค่ะ ก็ไม่สาม ดูแล้วเนี่ยไม่มี มันไม่แจ้งเตือนแล้วมันน้องฝนลงคลิปไปอะ ไม่เห็นแน่นอนเลยนะคะ ทำไมไม่รวมคลิปคะ ไม่รวมคลิปยังไงเอ่ย เป็นกำลังใจให้น้องฝนเสมอนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย ทานข้าวกันหรือยังคะ ทานข้าวหรือยัง วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน วันนี้ไปไหนกันมาบ้างเอ่ย คอมเมนต์น้องฝนมันขึ้นอันนี้จัง ขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็หายไวมากเลยอะ แป๊บๆ แล้วก็หายไปเลย ดีจ้าน้องฝน สวัสดีค่ะ ใครรอเราอยู่บ้างเนี่ย เอ้ย อาทิตย์นี้มาไลฟ์สด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไม่ได้มาไลฟ์สดนะ อาทิตย์หน้าเราจะไปไลฟ์สดทำเพจด้วย กินมาแล้วค่ะ ไม่มีตังค์กินข้าว <laughs> โอ้ย ไม่มีกัน ไม่มีตังค์กินข้าว เดี๋ยวเงินเดือนก็ออกแล้ว เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว สวัสดีน้องฝน อะไรนะ สวัสดีค่ะน้องฝนใช่ไหม FC สงขลารายงานตัวครับ ขอบคุณค่ะ พัทลุงร้อนมากๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่เสริม กทม. เป็นสมาชิก 22 เดือนแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็จะดีมากๆ เลยนะคะ มานั่งไลฟ์สดพูดคุยคนเดียวก็อาจจะเงียบๆ หน่อยนิดนึง ชวนคุยได้นะคะ ชวนคุยกันหน่อยได้นะ น่ารักจ้ะ ขอบคุณค่ะ ที่พี่ทำ ยังไงหนูไม่เข้าใจแม่มืดตรงไหนมันไม่ได้มืดนะผ่านพี่ไปเลยนะ สวัสดีค่ะส่งดาวทางไหนคะดาวเนี่ยจะส่งทางเพจค่ะกรุงเทพร้อนมากๆครับผมทำอะไรครับ หนาวเหรอวันนี้อากาศเย็นหน่อยนิดนึงค่ะ ไม่เลยบนดอยไม่มีฝนเลยนะคะอากาศมันจะร้อนอบอ้าวเฉยๆมีฝนไม่ตกสักทีหนึ่งเลยมันไม่ตกเลยจริงๆ ถ้าฝนตกเนี่ยคิดว่าจะได้ไปขุดจักจั่นใต้ดินอะไรอย่างเนี้ยไม่ตกเลยอะสวัสดีตอนเย็น กินข้าวกับอะไรเย็นนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะมานั่งดูฝนก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว <laughs> ไม่ต้องกินข้าวแล้วใช่ไหมเย็นเนี้ยไม่กินข้าวกันแล้วใช่ไหมบรรยากาศดีมากเลยอากาศดีวันนี้ลมพัดเย็นๆหน่อยอย่างเนี้ยดีมากเลยค่ะ มากินได้มากินได้นะคะน้องฝนกินข้าวยังครับยังไม่ได้กินเลยคนถามกินกันหรือยังเอ่ย มีหาไข่มดแดงบ้านไหมคะมีค่ะไข่มดแดงเนี่ยหาอยู่ค่ะสวัสดีสวัสดีอะไรนะสู้ๆนะครับขอบคุณค่ะน้ำผึ้งออกหรือยังน้ำผึ้งเนี่ยจะปล่อยไข่ จะปล่อยไข่ในต้นเดือนหน้าหรือไม่ก็ประมาณปลายๆเดือนเนี่ยค่ะจะมีน้ำผึ้งขายค่ะ น้ำผึ้งจะขายในเดือนนี้ไปเมื่อวานดูคลิปที่ไปขุดมันใช่ไหมอุ๊ยอยากจะบอกว่าขุดมาเนี่ยโอ้โฮมันอันนี้มากเลยนะมันลึกมากแล้วมันยาวอะนานๆทีหนึ่งฝนจะไปขุดนะไม่งั้นนี่คือมาอันนี้มากๆเลยอะมันใช้เวลานานแล้วก็มันเหนื่อยอย่างเนี้ยชอบคลิปตอนน้องฝนไปได้อะไรนะยังไงบนดอยเงียบเหงาไหม <laughs> ก็ปกติค่ะสวัสดีน้องฝนจากสตูลชลบุรีจ้าร้อนไหมตอนนี้อากาศร้อนมากๆค่ะบนดอยก็ร้อนสวยน่ารักจังเลยน้องฝนขอบคุณค่ะฟ้าฝนตกมากๆค่ะตอนนี้ฟ้ายังร้อนอยู่เลยค่ะโอ้โฮแสดงว่าฝาเนี่ยน่าจะโดนหนักเนาะหรือว่าพายุมันอยู่ที่ฝางอยู่ยังไม่ถึงบนดอยบ้านน้องฝนนะ มาเที่ยวที่สงขลามีโอกาสค่อยไปนะคะรอสายอยู่ค่ะน้ำผึ้งใช่ไหมน้ำผึ้งต้องรออีกนิดหน่อยนะถ้าน่าจะไม่เกินประมาณ ต้นเดือนหน้านะคะน้ำผึ้งจะปล่อยไข่ก็น่าจะปกตินะคะราคาก็ราคาเดิมนะคะ450รวมส่งราคาเดิมทุกอย่าง ปกติเลยค่ะเหนามสวัสดีค่ะ ร้านเยอะตอนนี้คือทุกคนกลับมากลับกลับมาบ้านหมดแล้ว อุตรดิตถ์ฝนตกครับดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอ้ย ฝา อันนี้เนาะออกข่าวอยู่ด้วยเนาะมีรู้เหตุด้วย ชอบตอนพี่ชายโดนผึ้งต่อย <laughs> โอ้ยตอนโดนเหมือนกันนะรอบนี้รอบที่ไปถ่ายมาเมื่อวานอะไปเอาผึ้งโอ้ยพี่ชัยโดน จน 10 กว่าทีอะ มือนี่ก็บวมหมดเลยอะ มืออะไรเนี่ยบวมจนใหญ่ๆขึ้นมาเลยอย่างเนี้ย ทำอะไรกันอยู่คะ กินข้าวกันหรือยัง นครสวรรค์ร้อน บนดอยก็ร้อนเหมือนกันเลยค่ะ ร้อน ร้อนแบบอบอ้าวอย่างเนี้ย มันจะเป็นประมาณนั้นค่ะ คอมเมนต์เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วก็หาย หาย หายไวมาก คอมเมนต์น้องฝนอะ เมื่อวานทำคลิปอะไรยังไม่รู้เลยค่ะ เมื่อวานเหรอ เมื่อวานน้องฝนไม่ได้ปล่อยคลิป น้องฝนจะปล่อยคลิปจันทร์พุธศุกร์เสาร์อย่างเนี้ยค่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งฝนจะปล่อยคลิป 4 คลิปนะคะ เมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหม เมื่อวานวันเสาร์เนี่ย เมื่อวานวันเสาร์เราปล่อยคลิปทำอาหารไปค่ะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เขาไม่ขึ้นอันนี้มา ถ้าน้ำผึ้งชาณรงค์ต้องขายแพงกว่าน้ำผึ้งธรรมดาเท่าตัว น้ำผึ้งชาณรงค์เนี่ยไม่เอาแล้ว มันเหนียวอะ ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่เอาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีน้ำฝน สวัสดีนะคะ กรุงเทพฯ ร้อนตับแตก <laughs> อุ๊ย ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ กรุงเทพอะ <laughs> อุ๊ย ดูแล้วเนี่ย ถ้าร้อนขนาดนี้เนี่ยต้องไปเล่นน้ำทะเลแล้วมั้ยเนี่ย ครอบครัวน่ารักทุกคน ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวกรุงเทพบ้างครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวเนี่ยมีแพลนจะไปกรุงเทพอยู่นะ จริงๆ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> สวัสดี FC ปัตตานีใช่ไหม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้ำฝน สวัสดีค่ะ เมื่อวานยำไข่มด ใช่ เมื่อวานยำไข่มด น้องฝนจำผิดอะ มันเป็นยำไข่มดแดง มันไม่ใช่ไข่มดดำเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มีธรรมชาติอยู่กับใจร่มน่าอยู่ ใช่ มาเที่ยวอุบลด้วยนะคะ สวัสดีน้ำฝน อยากได้ตัวตู่ทำไงจ๊ะ ตัวตู่ทักมาทางเพจค่ะ ชลบุรีร้อนมากๆ น้องฝนออกคลิป อะไรนะ อ่านไม่ทันอะ พอจะอ่านแล้วก็จะคอมเมนต์หนึ่งใช่ไหม คอมเมนต์หนึ่งมันก็หายไปเลยอย่างเนี้ย ยังอ่านไม่จบเลยอะ ยังไม่มีฝนค่ะ เทิดไทยไม่มีฝน เทิดไทยอากาศร้อนอบอ้าวมากตอนนี้ น้ำฝนเหมือนจะไปจักจั่น ใช่ อยากไปจับจักจั่น จักจั่นเนี่ยถ้าปีที่แล้วมีอะ ปีนี้มันจะไม่มีไง แต่ถ้าฝนตกหนักๆอย่างเนี้ย มันจะอยู่ในใต้ดินใช่ไหม มันไม่ได้โผล่ออกมาตามต้นไม้อะไรต่างๆอย่างเนี้ย แต่เราสามารถไปขุดในดินได้ แต่บนดอยมันไม่มีฝนเลย ก็เลยไปขุดไม่ได้ค่ะ มีน้ำผึ้งพร้อม ลานมาใช่ไหม ลานมาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่ามันสวยหรือเปล่าอย่างเนี้ย ถ้าสวยเนี่ยน้องฝน ปีนี้เนี่ยจะขายลานมาด้วยเนาะ ลานติดกับน้ำหวานเหรอ เขาเรียกว่าอย่างนั้นละค่ะ จะปล่อยขายด้วย เดี๋ยวต้องดูการส่งด้วย แล้วก็หลายอย่างเลยค่ะ คลิปที่ อะไรนะ คิดที่จับปลาตัวน้อยที่น้ำตก พี่ดูแล้วกลัวน้องฝน ยังไงนะ หมูอ้วนเป็นยังไงบ้าง ลูกเยอะเลย ตอนนี้หมูอ้วนลูกแปดตัวนะคะ ธรรมชาติมาก ที่น้องฝนไปจับปลาอะไรอย่างเนี้ย ก็จะเจอน้ำตกอะไรใสๆ ส่วนมากแล้วฝนจะไปบ้านทาม บ้านพี่สาวมากกว่า ที่นู่นมันจะป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่ในบ้านเทิดไทยอะมันไม่มี ป่าเนี่ยก็ยังอุดมสมบูรณ์ แต่มันติดกับชายแดนไง เราไปแล้วมันก็กลัวด้วยหลายอย่างอย่างเนี้ย น้องฝนก็เลยไม่ค่อยได้ไปเทิดไทยแถวตามใกล้บ้านน้องฝนนะคะ นานๆทีนึงค่ะจะไป โอ้ย ไม่มีปีน ไม่มีปีน ฝนไปถ่ายคลิปไม่มีปีน มีปีนนี่ก็คือจะไปช่วงนั้น หน้าฝนค่ะ ตัวละเท่าไหร่ ตัวตู่ตัวละ 2,600 ค่ะ รวมส่งคู่ละ 5,200 ค่ะ มีน้ำผึ้งเมื่อไหร่บอกด้วยครับ จอง 10 ขวดไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้นะคะ คนที่จองใช่ไหม น้องฝนไม่รับจองนะ ไม่รับจอง เพราะว่าต้องรอให้มันเปิดตัวก่อนอย่างนี้ไง เดี๋ยวจองมาแล้วก็ฝนก็เครียด อุ๊ย เดี๋ยวจะเอาน้ำผึ้งให้เขาตอนไหนอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเนี้ย ฝนก็เลยยังไม่จอง ถ้าฝนมีพร้อมเมื่อไหร่ฝนจะประกาศโพสต์ขายแล้วก็ส่งให้เลยค่ะ รอเลยนะคะ น้ำผึ้งแท้แน่นอน 100% คอมเมนต์ของน้องฝนมันเป็นยังไงไม่รู้อะ คอมเมนต์คือมันปึ๊ดแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็หายอะ สวัสดีค่ะน้องฝน จะทำคลิปกับน้องบัวฟออีกไหม ก็มี จะมีแพลนอยู่ที่จะไปฝั่งพม่า แต่ยังไม่รู้ว่าช่วงไหนนะคะ ต้องรอดู ต่างประเทศส่งได้เปล่า ส่งได้ค่ะ ที่วันที่ 17 ไล่งูเหลือจริงเหรอ ใช่ 17 อะ โอ้โห น่ากลัวมาก ถ้าเกิดว่าเราเจอตัวเป็นๆ อะ อุ๊ย จะทำยังไงไม่รู้เลย นึกภาพไม่ออก ดีนะที่ฝนไปวันนั้นอะ เจอแค่ซากมันอะ อุ๊ย น่ากลัวมาก แสดงว่าป่าที่บ้านพี่สาวเนี่ย ยังอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยงูเท่าใหญ่ขนาดนั้นอะ อุ๊ย น่ากลัวจริงๆอะ ผมเคยซื้อของนะตลาดแถวน้ำตาหวานมาก <laughs> ใช่ไหม รอเลย รอน้ำผึ้งของน้องฝนนะ รอน้ำผึ้งของน้องฝนนะคะ น้ำผึ้งส่งทั่วไทยไหมจ๊ะ ใช่ ส่งทั่วไทยค่ะ พี่เอาขึ้นขวด เอานะให้สาวพาวี ขอบคุณค่ะ <laughs> อุ๊ย อยากมีเลยอะ อยากมีน้ำผึ้งปล่อยไข่เลยอย่างเนี้ย อย่านอนดึกนะคะ เจออะไรนะ เราว่าเจอผี โอ้ย ไม่นอนดึกล่ะ เดี๋ยวก็นอนแล้ว นามูเป็นสาวยิ้มน่ารัก ขอบคุณนะเพิ่งเข้ามา ราคาเท่าไหร่ครับ ราคา 450 ส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะ ดูแล้วอะ น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้ามีน้ำผึ้งเยอะอะไรอย่างนี้ก็จะส่งไปหมดเลย ก็ต้องรอรู้ แต่น้องฝนบอกก่อนว่า ถ้าช้าเนี่ยหมดนะ ฝน ไม่พอขายอะ ที่น้องฝนไปหาน้ำผึ้งมาเนาะ มันไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะ ฝนไม่ได้ขายตลอดทั้งปีนะ ถ้าฝนขายอะ ฝนจะขายหมดแล้วคือหมดเลยอย่างเนี้ย ถ้าโดนฝนแล้วมันจะไม่อร่อย น้ำผึ้งมันจะมีรสชาติขมอย่างนี้ไง ข้างล่างลมแรงมากๆ ฝนใกล้จะตกแล้ว โอ้ย บนดอยร้อนอบอ้าวอยู่เลยอะ ไม่มีฝน หลานนะ หลานนะโมไปไหน นะโมนะหลานเหรอคะ นะโมนะหลานอยู่ในห้องค่ะ น้ำผึ้งเมื่อหวานเท่าน้ำฝนจริงหรือเปล่าเนี่ย พี่เห็นน้องฝนยิ้มได้ก็ดีใจแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่ 17 วันที่ 17 อะไรเอ่ย สั่งได้ทางไหนคะ ทางเพจ Namfon Khondoi ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ปลายๆ เดือนนี้ เริ่มขายปลายๆ เดือนนี้ค่ะ ปลายๆ เดือนนี้ค่ะ จะคลิปเต็มๆ มาเลยนะครับ ทางยูทูบการันตีแล้วครับ ขอบคุณค่ะ รอดูคลิปพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีอะไรแปลกๆ อยู่นะ พรุ่งนี้รอดูเลย ขายน้ำผึ้งให้ได้เยอะๆ นะน้ำฝน ขอบคุณค่ะ อยากให้น้องฝนทำคลิปไปเที่ยวเชียงใหม่ น้องฝนมีแพลนจะไปเชียงใหม่นะ แต่ไม่บอกว่าไปวันไหนนะคะ เรียกน้องน้ำมูนารามาคุยด้วยสิ น้องๆ เขากำลังเตรียมอะไรกันไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องฝนก็เลยไม่ได้ชวน ยุ่งนู่นยุ่งนี่ตลอดเลย ช่วงนี้ยุ่งมากสองคน สวัสดีค่ะน้องฝน สวัสดีค่ะ อยุธยาร้อนมาก ทางนั้นอากาศดีจังเลย ตอนนี้อากาศดีค่ะ ตอนนี้อากาศดี แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีฝนหรือเปล่าคืนเนี้ย ฟ้าคือตั้งแต่วันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยไม่มีแดด แดดจ้าๆ ก็คือจะไปบ่ายโมงบ่าย 2 เสร็จแล้วคือมืดลงมาเลย แล้วก็ตอนเนี้ยมันจะมีลมหน่อยๆ แล้วก็อากาศเย็นหน่อยๆ ค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมเคยเป็นคนอะไรนะ ผมเคยเป็นคนบนหลังคา ตอนนั้นน้ำท่วม อ๋อ เคยขึ้นไปบนหลังคาใช่ไหม น้ำท่วม อู้ น้ำท่วม ถ้าบนดอยนี่เจอแบบนั้นนี่จะเป็นยังไงเนาะ น้ำท่วมจนต้องขึ้นไปอย่างเนี้ย อุ๊ย น่ากลัวมากเลย ไม่อยากให้เป็น ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้เลยเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำผึ้งหวานแต่ดูแล้วน้ำฝนน่าจะหวาน ยังไงเหมือนคอมเมนต์มาขึ้นสามารถเลย จริงหรือเปล่าไม่รู้ กรุงเทพร้อน แต่ฝนนี่สองผืนน่าจะ อะไรนะ มาเที่ยว มาฝนยังไงเอ่ย น้ำผึ้งดีห้าดีมาก ใช่ เสื้อที่ใส่ขายไหม <laughs> เสื้อที่น้ำฝนใส่ไม่ขาย มีตลาดอยู่นะ <laughs> พรุ่งนี้ปล่อยคลิป พรุ่งนี้ปล่อยคลิปเหมือนเดิมค่ะ อะไรนะ พี่กดไลฟ์สดให้น้ำฝนคนสวย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ นครพนม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เหรอ พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ปล่อยคลิปปกติค่ะ รอติดตามดูพรุ่งนี้ 6 โมง 20 นาที ตอนเช้าๆ นะคะ ใครที่ตื่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ยังไม่ถึงเวลาทำงาน ยังไม่ถึง 8 โมงก็เปิดคลิปน้องฝนออกมาดูก่อนก็ได้นะคะ กิฟที่ส่งผ่านไปไล่งูเหลือถือด้วยเหรอคะ ยังไงเอ่ย หนูไม่เข้าใจ พายุมาบ้านน้องฝนยังไม่มาเลยอ่ะ มีคืนก่อนเฉยๆ นะคะ คืนก่อนนู่นนะ มีลมแรงมาก วันที่น้องฝนไลฟ์สด คือนั่นแหละ ลมแรง อุ้ย น่ากลัวมากจริงๆ อ่ะ อุ้ย น่ากลัวจริงๆ ฝนเนี่ยเป็นคนกลัวงู แล้วก็กลัวเวลาลมแรงฟ้าร้องอะไรอย่างเนี้ย ฝนกลัวมากเลยอ่ะ บางครั้งก็ แบบเรานอนอยู่คนเดียวใช่ไหม ลมมาแล้วปูนปูนปูนนี่จะร้องไห้เลยอะ กลัวจริงๆ ภาพด้านหลังสวยจัง ขอบคุณค่ะ มันเป็นหมู่บ้านค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นชาลา ชาลาสวยจริงๆ ถ้ามาไลฟ์สดบ่อยๆ ทีนี้ <laughs> เดี๋ยวทำอะไรมาไลฟ์ดีเนี่ย รอบหน้าเนี่ย FC แล้วอย่าติดตามตลอด ขอบคุณค่ะ อยากไปเที่ยวตลาดเช้านะ ฝนเที่ยวได้ พาเที่ยวได้ไหม ได้ค่ะ น้องฝนยังไม่ได้รับพาทัวร์เที่ยวนะคะ แต่ถ้าพี่ๆ คนไหนที่จะมาเที่ยวบ้านน้องฝน เนี่ย ถ้าบอกล่วงหน้า 2 ถึง 3 วันก็พาไปเดินตลาดได้ค่ะ แต่บอกก่อนว่าในเทือกไทยเนี่ย มันไม่มีที่เที่ยวเหมือนที่อื่นนะ ไม่มีเหมือนแม่สายนะ ถ้าไปแม่สายเนี่ยก็ยังมีไปเที่ยวผาหมีผาฮีได้ใช่ไหม เทือกไทยมันจะมีแต่ร้านกาแฟ แล้วก็น้ำห้วย อย่างนี้เหรอ น้ำตก อย่างประมาณเนี้ยค่ะ น้ำตกก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเหมือนที่น้องฝนถ่ายคลิปแบบนั้นนะ ถ้าแบบนั้นเนี่ยต้องไปเดินป่าจริง ต้องลุยป่ากับน้องฝนถึงจะได้เจอน้ำตกแบบนั้นนะคะ อยากเห็นน้องฝนเต้นเพลง <laughs> พวกนี้ เบียร์น้ำอาน้ำเพลงเก่าแล้ว น้องฝนจะตัวเตี้ย ดำแต่พอจะเป็นแฟนได้เปล่า ตอนนี้เขาทำงานก่อนนะคะ เรื่องแฟนเอาไว้ทีหลังเนาะ ตอนนี้เราทำงานกันก่อนนะคะ พี่อายุเท่าไหร่ ปีนี้เหรอ ปีนี้เขา 22 แล้วค่ะ สวัสดีน้องฝน เห็นรอยยิ้ม โลกเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ พี่อะไรนะ ที่พร้าว ฝนตกหนักจังเลยครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางที่ก็มีฝนเนี่ย ตอนนี้มีลม มีลมค่ะ คืนนี้มีลม อากาศเย็นสบายมาก สดชื่นมากๆ เลยค่ะ หายใจแล้วมันเต็มปอดอะ อยู่บนดอยอะ น้องฝนถึงเคยลงไปในเมืองเนาะ ในเมืองมันรถมาอะไรเยอะ แล้วก็อากาศมันไม่ได้สดชื่นเหมือนอยู่บนดอยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยมาเที่ยวแล้วมาสัมผัสอาจจะติดใจบนดอย อากาศสดชื่น <laughs> จริง อากาศสดชื่นมากเลยนะบนดอยอะ ตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากค่ะ ตอนกลางวันร้อนมากจริงๆ วันนี้เหมือนฝนจะตก มันไม่ตกสักทีนึงอะ มาไปแต่เชียงใหม่อะ ทำไมไม่มีลูกเห็บมาลงที่หมู่บ้านน้องฝนบ้างเนาะ จะได้มาเก็บกิน <laughs> เอ้ย น้องฝนพยายามทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าคอมเมนต์มันเยอะ แล้วก็มันขึ้นไว แล้วก็หายมาก น้องฝนพยายามทุกคอมเมนต์ น้องฝนยิ้ม เนี่ยโลกสวยเหมือน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ป้าอยู่ญี่ปุ่นติดตามทุกคลิป ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ชอบแบบลุยป่าใช้ชีวิตธรรมชาติค่ะ ถ้ามีเวลาว่างๆ ถ้ามีเวลาว่างๆ เนี่ย มีเวลาว่างๆ จะทยอยดูคลิปย้อนหลัง ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ผัวอายุ 44 แล้วค่อมแล้ว <laughs> เดินป่าไม่ไหวแล้วใช่ไหม จริง ถ้าเกิดใครที่ชอบผจญภัยอะ มาได้นะ แต่ว่าต้องบอกล่วงหน้านะ ฝนเดี๋ยวพาผจญภัย อุ้ย ที่ฝนไปถ่ายคลิปอะนะ ขึ้นเนิน ลงเนิน บางครั้งก็คือ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมาก <laughs> อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนไม่ได้ดูเลยค่ะ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ บางครั้งคือเหนื่อย เหนื่อยจนไม่อยากไปไหนแล้ว อยากกางเต็นท์แล้วก็นอนเลยในป่าเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะคะ ช่วงน้องฝนก็อาจจะพาเที่ยวบ้างเนาะ ช่วงนึงก็อาจจะพาเที่ยว ช่วงนึงก็อาจจะลุยเข้าป่า แล้วก็ช่วงนึงก็อาจจะทำอาหารอย่างเนี้ย เปลี่ยนตามเป็นช่วงเป็นช่วง เนื่องจากว่าช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนแบบเนี้ย ก็คือเขาไม่ให้เข้าป่าเนาะ เข้าป่าได้ แต่เราไม่สามารถจุดไฟอะไรได้ กลัวหน้าแล้งเนี่ย กลัวไฟมันจะมีไฟป่า หรือเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างนั้นแหละ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยประกาศว่าไม่ให้เข้าป่าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่จำเป็นอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยต้องหาแนวเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ อยากจะมาทำคลิปที่ระยอง อู้ ระยอง ระยองแถวไหนคะพี่ สวัสดีค่ะน้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อากาศร้อนไหม ตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากๆ เลยค่ะ ตอนกลางวันจะร้อนมากๆ ตั้งแต่ตอนเช้ากับช่วงเย็นๆ น้องฝนว่าช่วงเย็นๆ ตอนเนี้ยอากาศคือดีมากแล้ว ตอนเนี้ยดีมากแล้ว ถ้าน้องฝนจะมาเที่ยวกรุงเทพต้องทำวีซ่าด้วยไหมคะ ก็ต้องขออนุญาตในการเดินทางนะคะ เพราะว่าของบ่าวฝนน่ะเป็นบ่าวหัวสูงใช่ไหม ก็ต้องขออนุญาตเดินทาง แต่ถ้าเป็นของน้องนารา นาโม ก็ต้องเหมือนกันเลย ทุกคนต้องขออนุญาตเดินทางนะคะ จัดทัวร์สิครับ จัดทัวร์ไม่ไหวอะ <laughs> จัดทัวร์แล้วคือหนึ่งคือน้องฝนจัดทัวร์แล้วใช่ไหม น้องฝนจัดทัวร์แล้ว น้องฝนไม่รู้ว่าจะพาไปไหนอะ ถ้าประเทศไทยอะมีที่เที่ยว มีนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย น้องฝนจัดทัวร์ตั้งนานแล้ว จะทัวร์พานู่นนี่นั่น แต่มันไม่รู้จะพาไปไหน ก็เลยจัดไม่ได้นะคะ ถ้าพาทัวร์ อุ้ย ฟ้าแลบอะ ตกใจหมดเลยอะ จะมีฝนตกหรือเปล่าไม่รู้อะ ฟ้าแลบเลยอะ ตึ๊ดๆ เลยอะ ฟ้าไม่ร้องนะ แต่ฟ้าแลบอะ เมื่อกี้อะ สงสัยต้องรีบๆ ไลฟ์ แล้วก็ต้องปิดไลฟ์หรือเปล่า หนูกลัวมากเลยอะ <laughs> แปลกมาก ผมหลับตาทำไมเนาะ ทำไม อุ้ย ฟ้าร้องอะ น้องฝนเพิ่งพูดไปเมื่อกี้อะ อุ้ย ฟ้าร้องแล้วอะ เห็นน้องฝนคลิปเก็บขยะรู้สึกดีมาก ขอบคุณค่ะ ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่แวะมาที่พร้าวด้วย จะพาไปเที่ยวดอยสุเทพนะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ใช่ ฟ้าร้องด่าเลย แสดงว่าคืนนี้จะมีฝน เย้ ดีใจแล้ว คืนนี้จะได้หลับสบายนะคะ ใจหนึ่งก็กลัวอยู่ กลัวจะมีลมมาด้วย ใจหนึ่งก็โอ๊ยสบาย หลับสบายถ้าฝนตกอย่างเนี้ย ฝนตกฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไลฟ์สดแล้วก็ค่อยไปเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 5 ถึง 10 นาทีนะคะ สวัสดีน้องฝน ชมคลิปของน้องฝนทุกคลิปเลย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดเลย กูว่าปั้นโทฝนจ้า <laughs> หนุ่มโสดอย่าผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องฝนอย่าทิ้งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปไปนานๆ นะคะ คนดูเยอะอยู่ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพ เดี๋ยวไม่สบายเช่นกันนะคะ ต่อไปน้องฝนไม่ทะเลาะอีกนะ ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ตกใจมากเลยอะ ไม่รู้จะมี ว้าย กูตกใจ น้องฝนไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาไลฟ์ใหม่นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือฝนจะตกแล้วก็ฟ้าแลบอะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมและก็ติดตามให้กำลังใจนะคะ ยังไงเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดรอบหน้านะคะ ฝนกลัวแล้วไม่กล้าไลฟ์สดนานๆ แล้ว ไปแล้วนะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ย ร้องฟ้าร้องหนักมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ